สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนนะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่หนึ่งกันยายนปีสองห้าหกแปดราคาทองคำเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามพันสี่ร้อยสี่สิบหกจุดแปดศูนย์ห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์โดยทองคำได้รับแรงหนุนหลังการเปิดเผยดัชนี พี ซี อี ของสหรัฐออกมาสอดคล้องกับคาดการณ์ส่งผลให้ตลาดมีความหวังที่เพิ่มมากขึ้นว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมเดือนกันยายน รวมถึงมีรายงานกระแสเงินไหลเข้าสู่กองทุน อี ที เอฟ ทองคำอย่างมากจากความกังวลต่อความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐเฟดหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐสั่งปลดนางลิซ่าคุกหนึ่งในผู้ว่าการเฟดออกจากตำแหน่งภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นรวม เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบสัปดาห์ก่อนหน้าระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ ห้าหมื่นสองพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามสิบสองจุดสามสาม ถึง สามสิบสองจุดห้าสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ภาพรวมทองคำสปอตสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นรวม สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบสัปดาห์ก่อนหน้าระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์สูงสุดที่บริเวณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์หกศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์โดยทองคำได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐท่ามกลางความกังวลต่อความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐเฟดหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐสั่งปลดนางลิซ่าคุกหนึ่งในผู้ว่าการเฟดออกจากตำแหน่งและความหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ สามพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์ สามพันสี่ร้อยสิบห้า ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สามพันสี่ร้อยสอง ดอลลาร์ และ สามพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ สามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่หนึ่งกันยายนปีสองห้าหกแปดอ้างอิงราคาของวันเสาร์นะคะและก็เป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทขาย ห้าหมื่นสองพันหกร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาทสี่สตางค์ขาย ห้าหมื่น สามพันสี่ร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ